ไกลแท้
ลงไปไม่ได้ มันคาเต็นท์
มันสูงเกินไปไหมนั่น
ไม่สูงค่ะพอดี แต่มันจะติดเต็นท์
เต้นต้อง
เอาเต็นท์ออก
ปกติรถดับเพลิงเลียนเขาไปนั่น
ค่ะไฟมาแล้ว
มันถามมันจอด
ตอนนี้ต้องเอาเต็นท์ต้องยกเต็นท์
ตอนนี้รถก็ออกหมดแล้วเนาะ
เพราะว่าไฟมันจะลาม
ได้ยี่หรอครับเพราะว่า ใส่เวลาลูกนี้ก็จุดนี้แสดงว่าโอเค
ฟังมันทางมันไปมันเป็นปูนมันดับไง
ไม่เห็นอยู่อันนี้
ตอนนี้กำลังไหม้บ้านตาแขก